สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการเสียงตามสายประจำวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านนะครับ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ เวลาประมาณ 17:30 น.เป็นต้นไป และยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันนี้อยู่กับกระผมนายวิกันทากาศนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งคนงาน ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับช่วงแรกของวันนี้นะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ที่จะทำให้ทุกท่านทราบเรื่องราวความเคลื่อนไหวขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ และนายดีอีนรินทร์สกุล เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ดำเนินการมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุ ราย นางห่อจ่าเฉลิมพรดำรง หมู่ที่ 5 บ้านกามาพาโด และได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุจำนวน 20 รายครับ และวันนี้นะครับวันที่ 15 กันยายน 2566 เวลา 9:30 น.นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้มอบกระเบื้องให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากต้นไม้ล้มทับหลังคาบ้าน หมู่ที่ 3 บ้านแม่ออกผารู งานป้องกันร่วมกับกองช่าง ได้เข้าช่วยเหลือเหตุต้นไม้ล้มทับบ้านประชาชนในหมู่ 3 บ้านแม่ออกผารู ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากครับ จบไปแล้วนะครับกับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงถัดไปนะครับ กับช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดตามรับฟังได้เลยครับ สำหรับกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์แรกนะครับ ประชาสัมพันธ์รับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติผู้สมัคร ทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ เกิดพ.ศ.
2547 ถึง 2549 นะครับ ทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ปีถึง 29 ปีบริบูรณ์ เกิดพ.ศ. 2538 ถึง 2545 ที่ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการครับ เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร สามารถสมัครได้ด้วยตนเองตั้งแต่บัดนี้จนถึง 28 มกราคม 2567 หรือช่องทางออนไลน์นะครับ ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th หรือติดต่อสมัครได้ที่สัสดีอำเภอครับ
อยากให้คุณเข้ามาได้เจอบรรยากาศที่ดีๆอยากให้คุณเข้ามาได้เจอกับสิทธิที่ดีๆอยากให้คุณ
เปิดรับสมัครต่อไม่รอกระแส กองทัพบกเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 ตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 28 มกราคม รับชายไทยอายุ 18-20 ปี และ 22-29 ปี ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก หรือรับการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ได้เข้าประจำการ ทหารออนไลน์สามารถเลือกลงหน่วยที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ จะใกล้บ้านใกล้แฟนได้หมด มีรายรับ 10,000 บาททุกเดือน มีที่นั่งเป็นนักเรียนใน10สูงถึง 80% แล้วต่อยอดเป็นนักเรียนในร้อย ปีที่แล้วเข้าโรงเรียนในร้อยได้ถึง 23 คน ให้เรียนต่อจนจบม.ปลาย ได้รับการฝึกอาชีพ ทั้งช่างยนต์ ช่างไฟ ช่างแอร์ ช่างเชื่อม ปลดประจำการมีงานทำทันที ไม่ต้องลังเล เพื่อนๆเขาสมัครกันแล้ว ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th สมัครก่อนก็ได้เลือกก่อน
อย่าช้ามาสมัครกัน
ยังอยู่กับช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์และปิดประกาศ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ได้จัดทำประกาศสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก ฉบับลงวันที่ 7 สิงหาคม 2566 เรื่อง การดำเนินจัดระเบียบการอยู่อาศัย ทำกินและการใช้ประโยชน์ที่ดินของราษฎรในเขตพื้นที่โครงการหลวงเรือต่อ ท้องที่อำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่โครงการหลวงเรือต่อได้รับทราบและเตรียมความพร้อมก่อนเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจพื้นที่ ในการจะเข้าดำเนินการจัดระเบียบที่อยู่อาศัย ทำกินและใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเรือต่อ 1. ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเรือต่อ ต้องไม่ใช่พื้นที่ที่มีการบุกรุก ยึดถือครอบครองหลังปีพ.ศ. 2557 2. ทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเอง ให้บุคคลอื่นทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวมิได้ 3. หากผู้ครอบครองและทำประโยชน์เสียชีวิต ให้ผู้เป็นทายาทผู้ครอบครองทำประโยชน์ที่ดินต้องแจ้งหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้โครงการหลวงเรือตอภายใน 90 วัน 4. ห้ามซื้อขายให้เช่าหรือให้บุคคลอื่นทำประโยชน์ ผู้ขายหรือผู้ให้เช่าให้บุคคลอื่นทำประโยชน์ถือว่าไม่ประสงค์จะได้รับความช่วยเหลือเรื่องที่ดินทำกินจากทางราชการแล้ว และผู้ซื้อเช่าหรือบุคคลอื่นที่เข้ามาทำประโยชน์ถือว่าบุกรุกใหม่ 5. ห้ามบุกรุกแผ้วถางขยายพื้นที่หรือบวกลบพื้นที่ป่าเพิ่มเติมในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 6. หากมีความประสงค์จะปรับพื้นที่ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงถาวรปรับพื้นที่เปลี่ยนสภาพพื้นที่ ต้องแจ้งหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้โครงการหลวงเรือตอเพื่อพิจารณาร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน 7. โครงการพัฒนาป่าไม้โครงการหลวงเรือตอจะร่วมกับหน่วยงานป้องกันรักษาป่าและหน่วยงานในสังกัดกรมป่าไม้จะดำเนินการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ จึงขอแจ้งให้ผู้ครอบครอง หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โครงการพัฒนาป่าไม้โครงการหลวงเรือตอ หมายเลขโทรศัพท์ 096 694 3244 ที่มา สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ค่ะ เลือกแปรงสีฟันให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานเพื่อสุขภาพฟันที่ดี ขนาดแปรงสีฟันต้องเหมาะกับช่องปาก ด้ามแปรงสีฟันยาวพอเหมาะ ปลายขนแปรงสีฟันไม่มีความคม ขนแปรงสีฟันนุ่มหรือนุ่มพิเศษ ลดอันตรายต่อผิวฟันและขอบเหงือก ลักษณะปลายขนแปรงเรียบเสมอ ที่สำคัญ เลือกแปรงสีฟันที่ได้รับรองจากกรมอนามัย โดยมีสัญลักษณ์แปรงติดดาวบนฉลาก
ยังคงอยู่กับช่วงสาระน่ารู้นะครับ หมอชลน่านสั่งปูพรมทั่วประเทศสกัดไข้หวัดใหญ่ หลังพบระบาดเพิ่ม 3 เท่าทุกโรงพยาบาลพร้อมรับมือ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยถึงสถานการณ์ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ว่า ล่าสุดได้รับรายงานจำนวนผู้ป่วยมากถึง 138,766 ราย อัตราป่วยเพิ่มสูงถึง 200 รายต่อประชากรแสนราย หรือเพิ่มถึง 3 เท่า ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เตรียมพร้อมรับมือการระบาดของไข้หวัดใหญ่ ที่แม้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะมีเพียง 2 รายในจังหวัดสงขลาและนครราชสีมาก็ตามนะครับ การระบาดรอบนี้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ AH1N1 ประเด็นที่น่าเป็นห่วงคือ มีการระบาดในโรงเรียนซึ่งเป็นสถานที่มีเด็กนักเรียนอยู่รวมกัน อาจมีการไอจามหรือสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ร่วมกันได้ง่าย ข้อมูลของกรมควบคุมโรคพบว่าในสัปดาห์ที่ 35 ระหว่างวันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน มีการรายงานนักเรียนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ 101 ราย ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จังหวัดลำพูน จากการเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อ 5 ราย พบเชื้อไข้หวัดใหญ่ชนิด A 4 ราย 80% จึงสั่งการให้กรมควบคุมโรคเตรียมพร้อม ส่งทีมสอบสวนโรคปูพรมทุกโรงเรียนในชุมชน โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ที่มีการรายงานการระบาดสูงกว่าพื้นที่อื่น รวมถึงให้ทุกโรงพยาบาลเตรียมพร้อม ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วย โดยขอให้บุคลากรสาธารณสุขทุกคนถือว่าเรื่องนี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องเตรียมพร้อม 24 ชั่วโมง
ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หารือแนวทางในการเฝ้าระวังการลักลอบปลูกฝิ่นในพื้นที่จังหวัดตาก ร่วมกับผู้อำนวยการสถาบันสำรวจและควบคุมพืชเสพติด สำนักงานปปส.วันที่ 14 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.ที่ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดตากชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก นายสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หารือร่วมกับนายวีรพลใจจันทร์ ผู้อำนวยการสถาบันสำรวจและควบคุมพืชเสพติด สำนักงานปปส.และคณะ เกี่ยวกับแนวทางในการเฝ้าระวังการลักลอบปลูกฝิ่นในพื้นที่จังหวัดตาก สืบเนื่องจากสถาบันสำรวจและควบคุมพืชเสพติด แจ้งว่าตามนโยบายแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ได้กำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งระบบ โดยมุ่งเน้นการลดระดับความรุนแรงของปัญหา สู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โดยนโยบายและแผนด้านการบริหารจัดการ เด่นยุทธศาสตร์ที่ 7 การควบคุมและการใช้ประโยชน์จากพืชเสพติดและพืชในการกำกับควบคุมดูแลพิเศษของรัฐ แนวทางที่ 16 การควบคุมพืชเสพติด เนื่องจากในห้วงเวลาที่ผ่านมาพบว่าจังหวัดตากยังปรากฏพื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นอย่างต่อเนื่อง โดยพบว่ามีหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องจำนวน 9 หมู่บ้าน ดังนั้นจึงได้ร่วมมือการหารือแนวทางในการเฝ้าระวังและลักลอบปลูกฝิ่นในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้า มาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวาเจ้า ตะวานี้ที่ภาคเหนือของเฮามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 46 มิลลิเมตร ที่กลุ่มงานเกษตรน่าน อำเภอเมือง จังหวัดน่านเจ้า สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้วัดได้ 34.8 องศาเซลเซียส ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตากเจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ร่องมรสุมกำลังแฮงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะจะอี้จะเยียะหื้อภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง เจียงฮาย พะเยา แป้ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งเจ้า บริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ที่ภาคเหนือของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไปตวยนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
สำหรับวันนี้ การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกัน ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดย นายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ www.maela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055030579